ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องของ BZ Spin หรือ Z สายปั่นนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ปั่นนะ วันนี้เราจะจะปั่นแหละ แต่เราจะไม่ได้ปั่นแบบหมุนนะ เราจะมา อยู่ในเกมโต๊ะนะครับ ใน สปีดบาคาร่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู เขาไพ่สักนิดนะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นแบบติด เทคนิคแบบติดคู่ติดเสมอนะทุกคน ก็เราพอทุนหน่อยที่สองแสนบาทนะ ทุนเยอะหน่อยนะครับ แต่มันคงไม่เล่นหมดครับเอาจริงๆก็ ทุนเยอะมันได้เปรียบนะผมบอกเลยเอาตรงๆรอบนี้ผมลงไปที่ ห้าพันนะครับแล้วก็ติดคู่ติดเสมอไปด้วยนะ ก็แนะนำให้ติดคู่ติดเสมอไปด้วยนะทุกคนนะ มันเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้นะครับ เป็นเทคนิคจริงๆนะบางทีเราไม่แม่นก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับติดเสมอไหมฮะ ได้แล้วครับ มา หกพัน บาทเห็นไหม อ่ะ รอบนี้ขอไป ไปที่แดงนะครับ แล้วก็ติดคู่ติดเสมอไปเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราก็บวกมาแล้วนะจาก การใช้ ติดคู่ติดเสมอไปนะ ก็เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่มีทุนพอสมควรนะตั้งหน้าเก้าเหมือนกัน มึงป๊อกหรือเปล่าล่ะ มึงไม่ป๊อกกูป๊อกนะ โอเคครับ ติดได้คู่ด้วยนะ ได้มาอีกหนึ่งหมื่นนะครับ เห็นไหมฮะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เมื่อกี้เราลงไปห้าพันนะครับ แล้วก็มาเรามาได้คู่ด้วยเมื่อกี้ ตามเมื่อกี้เราได้ไปหมื่นหนึ่งนะ เห็นไหม แป๊บเดียวอ่ะ ได้คู่อีกแล้วครับ <coughs> ได้คู่ด้วยแล้วก็ทายถูกด้วยครับ ได้มาอีกหนึ่งหมื่นนะ โอ้โห เป็นไงครับ ลงรอบละห้าพัน ได้รอบละหมื่น โอเคนะ วันนี้น่าจะปิดคลิปสวยๆนะครับ ลงคู่แดงไม่ทันไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ปิดคลิปสิ คือเดี๋ยวผมได้แล้วผมวิ่งอ่ะ เอาจริงผมรีบมันได้มาสองหมื่นกว่าเนี่ย เอาแปดมา โอ้ยไม่ใช่ดิ จะบอกว่าห้ามาให้ได้แปด โอ้โหแปดมาจริง อ่ะโอเคครับ ก็ไปอีกรอบแล้วกันก็เนี่ยครับ ง่ายๆนะ เทคนิคติดคู่ติดเสมอนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะ เดี๋ยวจบตอนนี้ผมขออนุญาตพอแล้วกันนะเพราะว่าเราบวกแล้วไง บวกนิดบวกหน่อยก็พอครับวันละนิดวันละหน่อยพอหอมปากหอมคอนะครับเล่นการพนันหรือว่ายังไงก็ ต้องมีสตินะทุกคน โกงไป สวยครับไปอีกแล้วฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไปกันแบบมาไวไปไวนะ ก็เป็นการมา ทำให้ดูนะครับเทคนิคติดคู่เสมอว่าเป็นยังไงนะครับมันมีประโยชน์อะไรยังไงอย่างนี้ ก็ถ้าใครมีทุนเยอะแนะนำให้ใช้ทุนนี้นะครับ ไม่ใช่ทุนนี้ดิใช้เทคนิคนี้นะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับถ้าใครอยากก็ อยากทราบเทคนิคดีๆสำหรับ เกมสล็อตหรือว่าอะไรยังไงก็ สนใจเข้ากลุ่มได้นะครับกลุ่มนักปั่นตัวตึงนะ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าถ้าใครอยากสมัครเข้ามาเล่นเลยก็ ยังไงเดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกันได้ครับเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ BZ Spin หรือ BZ สายปั่นยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ กับบาคาร่าหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคไปเรื่อยๆสำหรับช่องนี้นะเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะจุกรู
And terrifying things taking place.